วันนี้วันเกิดของมหามุ้ยนะครับ เริ่มต้นด้วยที่เค้กมหามุ้ยนะครับ โดยท่านนายกเฉลิมพลมลคำนะครับในอบต.ท่าลาด500 บาทสนับสนุนค่าเค้กนะครับ
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ครับ
โอกาสนี้เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดงานวันเกิด Happy Birthday มหามุ้ยนะครับ 3 2 1ครับ8
ครับผมถือให้ครับ
4 6
ผมถือให้ครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
มือสั่นเลยอ่ะ
เออสบายใจแน่มือ
เข้าไปเข้าไป เข้าเฟรมเข้าเฟรม
กูยืนหลังก็ได้
3 2 1 Happy birthday to you. Happy birthday to you.
สินี้ไปใส่บ่ะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. รอบสุดท้าย
เอา
Happy birthday to you.
ยังไม่พออีก
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you.
ดีไม่แห้งเด้อลาเลย
เฮ็ดดีเว้ยเฮ็ดดีเว้ย
เอาไว้ก่อนดับครับ
เอาวันนี้เป็นวันเกิดมหามุ้ยนะคะ
พี่วินเข้าใกล้ๆหน่อย
ให้มหามุ้ยมีความสุขนะคะ
สาธุ
ดีๆขอให้พบรักในเร็ววัน
สาธุ
ว้า
รักพ่อรักแม่
ว
ขอให้มีความรัก มีความรักต่อพ่อแม่แล้วก็เพื่อนร่วมงาน
เห็นไม่ครบ
ครับ
มีความสุขมากๆร่ำรวยกิจการการ
สาธุสาธุสาธุ
ไปเป็นนายกมาสมัครรอบหน้า
รอบหน้านะอีกสัก 4 ปี
แล้วก็รับการเลือกตั้ง
อีก4 ปี
โอเค ให้มีความสุขไม่ต้องเป่าแล้วเดี๋ยวมันสึกไปกินเอา
3 2 1 Happy birthday to
โอ้ ไม่จบ
you.
อ้าว
เออ
เอาละบายก็ได้กินกับกู
ปัดหนา
ครับครับครับ
ครับ
อยู่ดีแม่ครับอยู่ดีแม่ครับหมา
ครับผมครับผม
Happy Birthday ขอบพระคุณเค้กท่านนายกเฉลิมพลวรคำนะครับนายกอบต.ท่าลาดครับ
สุดยอด ครับผม โอ้1,000คนดูครับผม สุดยอดเลยครับ1,000คนดูครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณเทวาด้วยครับถือกล้องนะครับ
หมูย่อก็ได้
หมูยอด้วยนะครับหมูยอด้วยนะครับหัวหน้าเดือนครับ
ได้เค้กเรื่องหมูยอเลย
ขอบคุณหัวหน้าเดือนครับ
หัวหน้าส้ม
วันนี้นะครับ Happy Birthday มหามุ้ยนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสมบัติร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสวัสดิ์ร่ำรวยโชคลาภครับเจริญรุ่งเรืองครับขอบคุณครับเค้กไม่มีใครกินนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านจัดการนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เค้กสวยๆนะครับ โดยท่านนายกนะครับ Happy Birthday มหามุ้ยนะครับ ขอบพระคุณครับ หมูยอหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมหมูยอนะครับ หมูยอหน้าเดือนด้วยนะครับ สามใจหมูยอครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ ในงานวันเกิด Happy Birthday มหามุ้ยวันนี้ครับ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ข้าพเจ้าทุกท่านครับ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศ หมดอาสวะกิเลส เป็นเหตุให้ถึงบรมสุขทุกทิพาราตรีกาล ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงซึ่งนิพพานในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญครับ นิพพานะปัจจโย โหตุครับ สาธุครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ลงบ่ทันได้
ได้กินง่ายดอก
ขอบคุณครับ สาธุครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ